สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดที่เป็นสเปคพิเศษนะครับผมมาให้นำให้ชมกันนะครับก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดที่เป็นสเปคบูม3ท่อนนั่นเองนะครับนี่นะฮะสังเกตว่าช่วง boom arm ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน3ท่อนนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้านะฮะที่เอาไปนะฮะเอาไปใช้งานติดไวโบหรือว่าเอาไปใช้งานแยกตึกแยกมุมตึกเนี่ยนะฮะที่ต้องการปรับองศาของตัวบูมเนี่ยได้หลากหลายระดับเนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะและก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะครับเป็นรุ่น 325BL นะครับ325BL นะตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นสเปคบูม3ท่อนนะแล้วก็แน่นอนตามที่ได้บอกไปว่าเขาจะเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปใช้งานพวกยักษ์ตึกติดไวโบนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีลายหัวกระแทกนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะเป็นลายหัวกระแทกเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะแน่นอนเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับและก็ในส่วนของสภาพ boom arm ของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะฮะรอยร้าวรอยดามเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะ เป็นสเปคพิเศษนะนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับลายแยกเดิมจากโรงงานนะ นี่นะฮะ ถือว่ามาสภาพสวยมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเบิ่มเบิ่มเลยนะฮะ325 BL นะแล้วก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยรหัสของเขานะฮะจะลงท้ายด้วยตัว L นะฮะเขาก็จะบ่งบอกถึงช่วงล่างของเขาเนี่ยที่เป็นช่วงล่างที่ยาวพิเศษนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่ม balance นะครับให้กับตัวรถที่มันเป็นสเปคบูมยาวอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็นฟังก์ชันเป็น พื้นฐานของรถญี่ปุ่นเลยนะว่าถ้าเกิดเป็นสเปคบูมยาวแบบนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ช่วงล่างยาวมานั่นเองนะครับถ้าไม่ยาวอย่างเดียวเนี่ยก็จะต้องยาวแล้วก็ใหญ่นะฮะเป็น L แล้วก็ LC นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถญี่ปุ่นนะก็จะเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเนี่ยนะ325 BL นะเดี๋ยวมาดูสภาพปั๊มไฮดรอลิกกันหน่อยนะครับไหนๆเราเดินผ่านแล้วนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับแห้งดีทุกจุดนะจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีเลยนะลูกค้าครับพวกสายเสริงไฮโดรลิกเนี่ยแห้งดีหมดเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่มีการแตกเลยนะครับเนี่ยนะฮะ325 BL นะครับหล่อมากนะฮะคันนี้นะครับ เนี่ยนะฮะเฟรมนี่โอ้โหเหมือนรถไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับเหมือนยืนประจำที่แล้วก็ทำงานอย่างเดียวนะครับช่วงล่างนี่ถือว่ามาสดมากๆนะครับเฟรมนี่ไม่มีผุนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะ ตัวเดินเฟืองตัวเดินนี่ยังเหลือเยอะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราแวบขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะชึบนี่แล้วก็ด้านข้างก็แน่นอนนะฮะก็จะมีช่องเก็บของมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อเราใส่กระบอกจระบีนะฮะหรือว่าพวกอารมณ์อะไรถ้าเกิดเราใส่บุ้งกี่เนี่ยเรามีอารมณ์อะไรเล็บสำรองเนี่ยก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ สภาพด้านบนสวยนะ นี่นะครับในส่วนของมอเตอร์สวิงนะฮะก็มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับจุดรั่วซึมของเขาเนี่ยไม่มีให้เราเห็นเลยนะฮะแห้งมากนะคันนี้นะครับเป็นตัว B ที่สภาพค่อนข้างสวยมากๆนะคันนี้นะครับเนี่ยนะฮะแห้งเดิมคลาสสิกมากๆนะตัวนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัว B ตัวนี้เนี่ยที่ลูกค้าชอบกันมากๆเลยก็คือว่าในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานั่นเองด้วยนะครับลูกค้าครับเป็นเครื่องยนต์ธรรมดาเล็กธรรมดานะแน่นอนการดูแลรักษาการ maintenance เนี่ยจะทำได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นจุดเด่นของตัว B นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขากันหน่อยนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ขนาดเครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นเครื่อง6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็เสียงเครื่องของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแน่นดีมากๆเลยนะครับไม่มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์เลยนะครับเสียงค่อนข้างจะดังนิดหนึ่งนะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดได้ยินเสียงผมพูดไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับแห้งหมดทุกจุดนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยถือว่ามาสวยมากๆนะลูกค้าครับแห้งกริบเลยนะฮะเหมาะสมกับสภาพภายนอกของเขาเลยนะครับเครื่องสวยนะแล้วก็แน่นดีมากๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปในส่วนของสภาพด้านล่างของเขากันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตัดลงมาข้างล่างแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันต่อนะฮะเนี่ยนะครับในส่วนของเวท้ายของเขาเนี่ยก็จะมีตาโลโก้ของเขานะฮะเป็นตา CAT ตีแบบนี้เลยนะครับบ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับเนี่ยฟอนต์เท่มากๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนจะมีสติกเกอร์ 325BL บ่งบอกชื่อรุ่นแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยนะฮะเฟรมอีกฝั่งหนึ่งสวยมากนะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับตัวนี้นะครับโอ้สภาพกริบมากนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาพแผงหม้อน้ำของเขานะฮะก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็พวกกรองอากาศแบตเตอรี่นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยเวลา service นะก็สามารถเปิดฝั่งนี้ service ได้เลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์ของเครื่องจักรของ Caterpillar นะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยติดมาให้ทุกคันเลยนะครับก็ดีมากๆนะเพื่อในกรณีที่แบบว่าเราหยุดหน้างานนะครับไม่ได้ใช้รถนานหลายๆวันเนี่ยเราก็สามารถมา ตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราเนี่ยกันแบตรั่วไหลไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดีมากๆนะ ถือว่าระบบ safety ของเขาทำมาดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าหัวเก๋งนะฮะตะกี้ <laughs> เดินผ่านไปเฉยเลยนะฮะเขาจะมีตัวตะแกรงนะฮะกันเศษพวกเศษปูนเศษวัสดุเนี่ยกระเซ็นลงมาโดนหัวเก๋งของคนขับเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่างานพวกนี้เนี่ยมันทำกับพวกตึกสูงๆใช่ไหมฮะบางทีมันอาจจะมีพวกเศษปูนเศษหินนะฮะกระเด็นลงมานะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วย save หัวเก๋งของเราไปได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับก็ดีมากๆนะฮะเดี๋ยวเปิดดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่ คลาสสิกมากนะครับตัวนี้นะครับ ชึบ นี่นะครับ เบาะเบอร์นี่สภาพภายในนี่โอ้โหคลาสสิกสุดๆนะฮะสวยคลาสสิกดีมากๆนะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะแห้งเดิมหมดเลยนะครับ นี่ฮะแห้งกริบมีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะครับชึบ นี่นะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะหน้าจอของเขาก็เป็นหน้าจอสีแบบนี้แล้วนะครับ ลูกค้าครับ นี่เป็นหน้าจอสีแล้วนะก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายมากๆนะครับ ลูกค้าครับนี่นะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test คร่าวๆกันนิดนึงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลองแรงเท่าไหร่นะลูกค้าครับเพราะว่ามันเป็นบูมยาวนะฮะเวลาการขับอะไรแรงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะและด้านหน้าเป็นถนนนะฮะก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับนี่ลองคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวเดินนะฮะสู้แรงดีปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลอง test พวกระบบ arm กับบูมหน่อยนะฮะ อันนี้เราไม่ได้ใส่บุ้งกี่นะฮะก็จะไม่มีอะไรขยับนะแต่ว่าจะมีตัวตรงเตงนะฮะขยับหน่อยนะครับนี่ถ้าเกิดใส่บุ้งกี่หรือว่าใส่หัวแยกเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะฮะ boom arm ยกขึ้นลงได้ปกตินะครับนี่นะฮะ แล้วก็สู้แรงตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับถือว่าทำงานได้ตามมือสุดๆเลยนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะเข้าออกบูมนะครับ สวิงซ้ายขวานะฮะผมจะไม่กล้าสวิงแรงเท่าไหร่นะลูกค้าครับก็ต้องขออภัยด้วยนะเสียวนะครับเนี่ยนะฮะพวกระบบการใช้งานของเขานะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ครบนะเดี๋ยวลองตัวบูม3ท่อนให้ดูหน่อยนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับกางเข้ากางออกได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ หุบเข้าออกได้ปกตินะครับ ในส่วนของระบบการใช้งานของตัวนี้นะก็ถือว่ามาครบพร้อมลุยงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับระบบใช้งานได้ดีปกติหมดแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยแอร์มาเย็นด้วยนะครับลูกค้าครับ แอร์เย็นนะไม่ธรรมดานะครับแอร์เย็นพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในของเขานะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว CATERPILLAR นะครับ 325BL คันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถขุดสเปคพิเศษบูม3ท่อนตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมการทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ต้องการสเปคบูมพิเศษแต่ว่าต้องการขนาด อื่นเนี่ยขนาดพวกอาจจะเป็นแบบ 30 ตันนะฮะ 40 ตันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสะกิดเข้ามาบอกได้เลยนะครับ เราสั่งให้ได้นะจัดให้ได้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัว CATERPILLAR 325 BL คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ